ตามมาถึงทางบ้านของสุภาวดีครับ บัดนี้เธอยังไม่ฟื้นและหมดสติ
เออน้อง น้อง
พุ่มพวงเว้ย พุ่มพวง
เออกูรู้ว่า
ไอ้
หลังนี้เหรอ
ละ รางวัล ผมครับ อุ้ยสีผมน้องกับสีผมมึงพอๆกันเลยนะ เอ้ยไอ้รามะ
เออ
กูลืมบอกว่าพุ่มพวงเข้าไปปกติไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มึงต้องลองคุยดีๆ
แล้วมันไม่ปกติตรงไหน
คุยไม่ ทุกตรงมันไม่ปกติทุกตรงตั้งแต่หัวจนเท้าไม่ปกติเลย
แม่รามินเนี่ยนะ
เออแม่มามินอะ
อื
นี่
ม
แม่หนูเป็นคนดีนะ
ฮะ
แม่หนูเป็นคนดี
ใช่ คนดี แต่พี่มึงไม่ดี
เกี่ยวอะไรกันนะ
เล่พุ่มพวง ไอ้พวงพวง สบายดีไหมมึงเนี่ยอยู่บ้านสบายเลยสิ
เอ้ยบ้ากู
บ้านกู แล้วมึงทำไมไม่ล้างจานล้างจานกวาดบ้านให้กูบ้างอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหายอันนี้เป็นเจ้า
อ๋อมึงถวายบังคมด้วยเขาเป็นเจ้า
ฮะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไอ้สามคนนี้ไอ้มาซัก
อ้าว
เทียงมาตรงนี้ทำไมวะ อันนี้มึงบ้านกูมึงมึงมาทำไมวะ ออกไป
มึง พอจะพูดคำราชาศัพท์เป็นไหม
นั่นนั่นพระพี่นางสุภาวดีนี่นะ
พูดเขาดิ
พุ่มพวงพุ่มพวงที่ไหนของมึงนะ นั่นแม่ของเจ้าจริงๆใช่ไหมรามิน
เนี่ยแม่หนู
ทำไมถึงอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะฮะไอ้เติ้ล
กูก็สงสัยมาที่สิบกว่าปีแล้ว สงสัยตั้งแต่ฉากแรกไม่อยู่ภาค
นี่กูกูกูต้องทำยังไงเนี่ยฮะ
ทำอะไรแม่หนูอ่ะ
เข้าไปคุยรู้จักเหรอ
รู้จักสิ
เอารู้จักมึงเข้าไปคุยสิ เผื่อเขาจะจำความได้แต่กูว่ามันน่าจะจำไม่ได้แล้วล่ะ อืมมึงคุยเขาดิ เอ้ยพุ่มพวง มีคนบอกเขารู้จักมึงอ่ะมึงรู้จักมันไหม เนี่ยไอ้ อนุบาลเด็กน้อยอ่ะมึงคุย
เดี๋ยวกูถีบไปนู่นเลย
มานี่
เฮ้ย
พี่นางต้องจำ
มึงรู้จักไหมคนเนี้ยรู้จักไหม
เขาจำกูได้อยู่แล้วล่ะนะ พระพี่นางสุภาเออเอา
เฮ้ย หยุด
เอา
นั่งลง
เอาพี่ค่ะ เสด็จพี่
มีอะไรกับข้าหรือไม่
ฮะ
มีอะไรกับข้าหรือไม่
มันบอกว่ามีอะไรกับเขาไหม
โถไอ้เติ้ล
ฮะ
กระทบกระเทือนถึงประสาทเลยเนี่ยฮะ
ไม่รู้
ก็เพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา อ่ะมึงถ่ายรูปก่อนก็ได้เติ้ล
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวกูค่อยเล่นทีหลัง
อ่ะเสร็จแล้ว
สุภาวดีเนี่ยไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา นางเนี่ยเคยเป็นพระมเหสีฝ่ายขวามาก่อน
เฮ้ยมึงพูดจริงปะเนี่ย
จริงๆสิวะ
แสดงว่าพุ่มพวงนี่คือเมียเจ้าเหรอ
เออ
งั้นแสดงว่านี่ก็ลูกเจ้าอะดิ
ก็ถ ถูกต้องนะสิ
มึงลองพูดดิเฮ้ยมึงบวงมึงจะพอจะนึกอะไรออกไหมเขาบอกมึงเป็นเมียเจ้าอะผัวมึงอะผัวมึงเป็นเจ้า
เจ้า
เออผัวมึงอะมึงลองไล่ไล่ไล่ความคิดค่อยๆไล่ดิ ก่อนก่อนหน้าที่มึงจะบ้าเนี่ยก่อนหน้าที่มึงจะจะใส่วิกเนี่ย มึงเป็นยังไงไม่ต้องกินแล้วเฮ้ย แม่งจะเด็กนั่นแหละ หิวไงเอามาดิ มึงมึงจำได้ไหมมึงจำได้ไหมว่ามึงมึงมายังไงไปยังไงมายังไงผัวมึงเป็นเจ้าอะ
ไป
ใช่พระพี่นางลองนึกดูดีๆเล่าให้มันฟังสิพี่ค่ะต้องจำได้สิ
คิด คิด
เรากับหมา
ฮะไม่มีหมาเรื่องนี้มันมีหมาที่ไหนเล่า
ลิงลิง
ฮะ
ลิงกับ
ลุก
ลิง มาเป็นเจ้า
อ่ะ
มานันทะองค์พอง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 
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ เออ
อ่ะ โอ้ยนึกนึกนึกปวดหัวนึกจนปวดหัวเลยเหรอ
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้หยง ไอ้หยงมาทหาร ไอ้หยงมาตีอันนี้อันนี้ทหารทหาร ไอ้
ไม่ใช่
ผัวผัวมันชื่ออะไรนะ ผัวมัน
ถูก
โอ้มึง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 กับทหารกู
โอ้
ว่าว่าจริงนะเนี่ย
เอ้า
หนูลูกแม่ครับแม่ครับแม่ครับ
ลู หาลูหา
แม่ครับ
ลูหา
ครับแม่ครับแม่ครับ
เฮ้ย มึงอยู่ตรงนี้มึงเรียกอะไรนักหนาเนี่ย ไม่เคยเจอเลยไง
เอ้า
เสด็จพี่สุภาวดีหมายความว่าวันนั้นที่ผมฉันช่วยเหลือเอาไว้แล้วพลัดพรากจากกันมีไอ้เติ้ลมันช่วยเหลือชีวิตของพระองค์ท่านเอาไว้อย่างนั้นเหรอพะยะค่ะ อ๋อไอ้เติ้ลมันเป็นคนช่วยไว้
กูช่วยไว้กูช่วยไว้
แล้วรามินมันก็เลี้ยงมา
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
เนี่ยคือราชโอรสองค์โต ของพระองค์ท่านภูมินทร์รู้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใครทำ
อ๋อแสดงว่ากูจำได้แล้วกูเนี่ยพาลูกมึงไปหาพ่อมันไปหาผัวมึงอะแล้วตอนเนี้ยภูมินผัวมึงอะก็ไล่ลูกมึงยังหมูยังหมาออกมาอยู่ที่นี่
ใช่พี่ค่ะ
ตานี่
เออไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
เออนั่นแหละ
ไม่หนูว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาปากห้อยปากห้อย
ไปไม่ได้
เฮ้ย
ปากแบกขนาดนั้นน่ะ
หนูหนู
เออ
หนู
จำได้แล้วใช่ไหม
หนูหนู
เอาไอ้ลูก
หนู
ตามไปตามไป
ทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มมีการคับคล้ายคับคา องค์หญิงสุภาวดี จึงเสด็จเข้าเมือง
ย้อนกล่าวถึงพระตำหนักในขององค์ภูมินทร์ท่านผู้ชมที่เคารพรักด้วยความสุภาวดีนางเป็นคนจิตฟั่นเฟือนคนในเมืองจึงไม่สามารถที่จะ แต่ต้องตัวนางได้เป็นอาญาแผ่นดินทำให้นางลุกล้ำเข้ามาในพระราชฐานชั้นใน
พี่
เอาวันนี้ไม่โดนถีบ
อะไรวะเป็นไรวะ
อะไรครับน่ะ
เอา
ไปคาบเชือกทำไมเนี่ย
มึงหิวหรือว่าไง
โจ๊ะโจ๊ะ
ไอ้โจ้
โจ๊ะ
ไอ้โจ้
แม่รู้จักไอ้โจ้ไหม
คณะ คณะบารมีเครื่องเสียงนะ
เออเป็นคนเด็ก
เล่าเล่า
คนเป็น
ยกไฟนี่แหละ
เป็นคนใบ้นะครับ
แต่เขาเป็นใบ้ไงที่โรงผมแม่เคยเห็นไหม ที่มันนอนหน้าโรงลิเกอ่ะ
แอะแอะโจ้เป็นใบ้
วันนั้นเขาเห็นไง คาบเชือกฟางเดินทั่วเลย
นุ่นไม่นุ่นเขาไปดูมา
จะไปคาบกับมันทำไม เนี่ย
โจ้
โอ๊ย
เออ เอาแล้วเอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว เตะพี่ลงมา
อะไรเนี่ย
มึงหยุดคาบก่อนได้ไหม
เอ้ย เอ้ย
เป็นใครวะ
เอ้ย เอ้ย
ไอ้บ้า
เอ้ย
บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไป
แต่งตัวไม่เหมือนผู้เหมือนคน
ไอ้ ไอ้นี่ไอ้นี่บ้า
บ้า แกนั่นแหละบ้า
ไอ้นี่บ้า
แกนั่นแหละบ้า
พี่ทำอะไรเนี่ย โถ่เอ้ย
โดนแล้วเอง
ทำอะไรอย่างนั้น
อะไรเนี่ย นี่เป็นเจ้านะเว้ย เป็นเจ้านะ
นี่ นี่
ฉันเป็นเจ้าเธอ
อันนี้เจ้า
นี่เจ้า
นี่นี่
นั่นแหละเจ้า
นี่ ให้ วันวันนั้นอะ
เออ
วันนั้น
เออ
ฮะ
ไม่ค่ะ
อันนั่ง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 
เอาเอานั่ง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 
นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่ง
เอาหลังเท้านั่งได้ด้วยเอาเอา
ฮะ
ไม่ค่ะ
ขอนั้นพระองค์คือผู้พงพระฟังตกข้างของพงพงพงมันเอามาติ้วมาเต้นมามามาไฟ
มึงแรปอะไรอ่ะ
อ่อนไอ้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  วะเว้ยอะไรมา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  เอาหัวไปฟังความเป็นพี่มาไปไปทิ้งอะไรพัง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 ไว้ ดู สั่งแล้วมาดู ติตีกู
ซัมมาดู
มึงแรปอะไรอ่ะ เพลงหาอะไรมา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 
ซัมมาดูด้วยนะ
นี่นี่นี่พูดนี่
โอ้ นี่
ติดอ่างด้วย
มึงคนร้องเหรอ
อันนี้นี่
เออกูร้องเองแหละ แต่ไม่ได้ร้องแบบนี้เว้ย
ร้องยังไง
ทอนั่นเออร้องร้อง
ร้องดิร้องดิ
ทอนั่นพระองค์พระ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 
อ่ะหยุดหยุดแค่นี้ไหนพวกลองร้องดิ
ครานั้นพระองค์ผู้ทรงภพ
ไงต่อไงต่อ
มีแปลด้วย
ฟังตกพัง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 ไม่
เอาแล้ว
อะไรนะ
คนแปลหนักใจแล้ว
ฟังจบแค้นข้างดังเพลิงไหม
อ๋อ ไงต่อ
ไอ้นั่นมันติ้วนั่นมันติ้ว มันติดแต่มันวิ่งไฟ
เนี่ย
อะไรมาปิ้ว
กูข้องใจไอ้ดิมาติ๋วดิมาติ๋วเนี่ยคืออะไร
อะไรมาปิ้วปิ้วอะ
คืออะไร
ใครเป็นสิวใครเป็นสิวก็ฉีดเอา
เอ้ย มา
ไม่ใช่
สลับกันแล้ว
มันดิมาติ๋ว
อ๋อวันนี้เป็นสิวปิวติดดังพิษไฟ
อ่ะอ่ะมึงมึงมึงดูว่าเว้ยเอ็มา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 
หลายมันเหลือเกิน
เป็นอะไรวะ
กูว่ามึงเอะอะว่ะ
บ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ก็ไม่น่าคนดีเนาะแต่งตัวขนาดนี้
ไอ้ไอ้เอ็มไอ้ไอ้เรียก มามามัน มามามันตัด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 คอ
อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
เอ็มามามัน
เขาเรียกราชมัน
เออ
แล้วมึงเรียกว่าอะไร
มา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 มัน
มาหลายมันเหลือเกิน
เขาเรียกไอ้ราชไอ้คนประหาร
โอเค
ไอ้คนประหารใช่ไหม
ได้
เรียก
โอ้ย
นุ่น
ราชมัน
ไม่ทันอ่ะ
หันไปไหว้ดิ
อะไร
ปล่อยพ่อแก่ก่อน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มันไม่ได้บอก
เอาคุยแล้ว
มันนั่นแน่
ล่าสุด
ว่าไงว่าไง
อีบ้า
อ๋อ อยากกินน้ำชา
เล่าเล่า
ล่าสุด
เดี๋ยวไม่หายนะนุ่น
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยไม้ใบไอ้ไม้ใบลิง
เฮ้ยบ้าเปล่าวะ
คนนี้
แกนี่แหละบ้า
เอาเอาคุณอยู่หาอยู่หาอยู่หาเอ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 าประหารนะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ประหารนะประหารเรากระดองประหารดีกว่า มาเป็นกันแล้ว
มึงพูดอะไรมึงวะ
ไม่ได้นะบอกให้แม่เจ้าลงมาเดี๋ยวนี้
นั่ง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 
มาสั่งฉันได้ยังไงฉันเป็นเจ้าแล้วโอ้เฮ้ย
นี่
บอกให้แม่เจ้าลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะเสด็จพี่วางลงวางลงมันอันตราย เอาตายแล้ว
เมื่อเธอจับพระแสงท่านผู้ชมครับใครก็แตะเนื้อต้องตัวเธอไม่ได้เป็นอาญาแผ่นดิน
เรียบร้อยแล้ว เด็ก
ใครถือพระแสงดาบใหญ่ที่สุดครับ
เล่นเองขำเอง
เสด็จพี่วางลงเถิดพี่ยะค่ะ
อายอายอายแม่แม่อายแม่แม่
เล่น เล่นเองเขินเอง
เขิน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 คนดู โอ้
พี่สุภาวดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว เฮ้ยหลับแล้วหลับเลยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อตื่นแล้วอ๋อตื่นมารับต่อ
พวกเขาเหยีย
โอ้ยขอบคุณเลยโอ้โหแขนอ่อน
โอ้ดูท่า
อ้าว
เอาหลับ
หลับท่านี้เนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ลำไปหลับไป ก็ได้นะ
จ้า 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 จ้า
พี่มามาหอน คนนั้น ไป
อย่าอย่าอย่า
อยู่
กูตายไม่มันเกิดกู
เอ้ากูยังไม่ตาย
มึงฆ่ากูทำไมมึงไม่ฆ่าเขาอะ ไปคอเขาโน่น
ปก ทำไม่ได้
โอ้ยมัน
โอ้ยคิดว่าตายเนี่ย
แล้วปะแล้วเล่นลิโกลิเกป่ายคอต่อหัวนี่
ไม่ ได้
ยังไม่ดี
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ขอบคุณขอบคุณ
โอ้มามามาด้วยมาต้อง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 มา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 
บทไหนวะเนี่ย โอ้โห
โอ้จะเป็นมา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 
แล้วไม่ปิดหัว
มันไม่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 
ของเข้าเลย
ข้านี่ก่อน
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เอ้ ยยูหายู
ไม่ครับลูกทำร้ายลูกครับไม่ครับ
โอ้ยไอ้คีฟ้องเอ้ยแทนที่มึงจะห้าม
บ้าหรือเปล่าวะเนี่ย
เด็กพี่
ทำอยู่
หนูเจ็บหมดเลยครับ
ไอ้ทำอยู่
ทำลูก
ลูกครับ
เอา เฮ้ย ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง อ้าวไม่ร้อง เงียบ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  เงียบ โอ้ โหใครร้องวะ แม่งร้องเงียบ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  เงียบเงียบโอ้ โอ้ โอ้แม่
เออเนี่ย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  มีเธอร้องอยู่คนเดียวเนี่ยลูกยังไม่ร้องเลย
นี่
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่เอาอ่ะ
ครับไม่เอาครับ
ไม่เอา
มันทำลูก
เฮ้ยยัง
ว่าไงจ๊ะ
ทหารอาจจะ
พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ฆ่าคนนี้ดีกว่า
เอาเลยมึงอยากฆ่ามึงฆ่าเลย
ใจเย็นๆพี่ค่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อันตราย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดน
ปึ๊บ เฮ้ยโดนเลยนะ
เดี๋ยวมันโดนนี่ไง
เฮ้ยโดนไหมจ๊ะ จะไม่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้ว
อะไรของเธอเนี่ยบ้าหรือเปล่า
เกือบไปแล้วเชียว
พูดแย่แบบ
มาเล่นส่งเดชแบบนี้เดี๋ยวตาย
ไอ้เจ้ามาไหน
เฮ้ย อะไรเนี่ยบ้าหรือเปล่า
เอ้า บ้าบ้าบ้า นู่นนู่นเยอะนู่นบ้านู่น
แกนั่นแหละ
คนนี้บ้าคนนี้คนนี้บ้า คนนี้บ้า
ฉันไม่ได้บ้า
ฆ่าดีกว่า
ฆ่าใคร
ฆ่าคนนี้
ฆ่าทำไมอ่ะ
ฆ่าเบอร์สับสับสับ
ไม่เอาไม่ต้องฆ่า
ไอ้สับเลย
เฮ้ย โอ๊ย
โอ๊ย
พี่
เอ้า
สุดท้ อยแล้ว หัวของสุภาวดีจึงโผล่เข้ากับบัลลังก์จะเกิดสิ่งใดขึ้นกับเธอท่านผู้ชมครับ
ลงมือแม่ครับ
จะช่วยเหลือเธอ
ไม่ร้อง
ไม่ได้ร้องสักที
ไม่เคยเรียกกูร้องเลยสักอย่าง เฮ้ยเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ขออภัยด้วยนะครับ
พุ่มพวงมึงเป็นไงบ้างเนี่ยพุ่มพวง
บ้านแม่มึงชื่อพุ่มพวงไง เปล่า
เอาไม่ใช่เหรอ
ปัญญาอ่อน
มึงไม่ได้พุ่มพวงเหรอ
ไม่ใช่เว้ย
แล้วมึงใคร
จำได้แล้วสิ
ดำดงดำดง
ดำดงจริงหรือเปล่า
กูด่ามึงอ่ะ
ดำดงจริงเหรอ
โอ้ตาม
เสียงกรี๊ดมา
มารวมกันแล้วครับ
ดำดง แม่แม่เขารักนะเนี่ยดำดงเนี่ยออกมาคนกรี๊ดเลย
ใช่
เดี๋ยวไปลงลูกฟ้าเล่นต่ออีกสิบคืนนะ
โอเคมึงถอยไป
เฮ้ย
ไม่ไหวครับสิบคืน
ไม่อยากเป็นดำดงแล้วเหรอ
ใครอ่ะ
อันเน่หวานเจี๊ยบยิ้มหวาน
เธอเป็นใครเนี่ย
ฉันเอง
ฉันเอง
ใครอ่ะ
แฟนเธอ
จริงมันจะมาพูดมั่วแฟนกันจริงเปล่า
ไข่กระเด็น
มีอะไรมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นแฟนเขาอะ
อืม
เธอเป็นใครนะ นุ่นเหรอ น้องนุ่นนะนะ
อืม
โหนุ่นคิ้วใหญ่มากเลยวันนี้
เห็นเตลิด
เลยตกใจ
ตะเลิด
อืม
เขียนตะเลิดเขียนเกิน
ตอนนี้เป็นนุ่นไม่ได้โอ้ยมองอะไร
เป็นนุ่นไม่ได้ทำไมจ๊ะ
นี่
เดี๋ยวกลับบ้านค่อยเป็นนุ่นน่ะ
โอเค
ตอนนี้เจ้าต้องเป็นสุภาวดีก่อน
ใช่ถูก
ใช้ถูกก็ไม่ใช่แล้ว
อันนี้นุ่น อันนี้นุ่นหรือดำดงเนี่ย
มึงก็คือคนเดียวกันนะฉันไม่หายแล้วล่ะ
ฉันไม่หายแล้ว
ฉันก็เป็นแบบนี้นี่แหละ
ตอนนี้หายยังเนี่ย
หายแล้ว
หายแล้วหรือยัง
ชื่ออะไรจำชื่อตัวเองได้ไหม
สุภาวดีศรีสวัสดิ์
ฮะ
พี่จำได้แล้ว
สุภาวดีจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่ข้าสั่งประหารชีวิตเจ้าเจ้ารอดมาได้ยังไง
หม่อมฉันเป็นคนไปช่วยเหลือเอาไว้เองพะยะค่ะเสด็จพี่
และเจ้าเป็นใคร
ที่พระองค์ท่านจำหม่อมฉันไม่ได้จริงๆเหรอ
ข้าจะไม่ได้
แท้ที่จริงแล้วหม่อมฉันไม่ใช่ลามะแต่หม่อมฉันคือ
ฮะเสมา โหน้องพี่ เสมา
โถไอ้ควาย
เออ มึงด่าทำไมเนี่ย
นี่มึงมีตาตามถั่วปะเนี่ย
เอ้า
อะไรของมึง
เนี่ยมึงแค่มีไอ้ดาวเนี่ยคุณนึกว่ามึงจะเปิดโคงเปิดผ้า
กูปลอมตัวมา
ไม่มึงถอดขนตากูยังน่าเชื่อมึงถอดไอ้ดาวอีกเนี่ย
จะบ้าหรือใครจะมาถอดขนตา
มึงเป็นอะไรเนี่ยเติ้ล
หน้ามันก็หน้าเดิมมันแค่ใส่ดาวเนี่ย
จ
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติ
จะแสดงให้สุดฝีมือก็รู้แล้วแต่มันก็หลอกคนดูมากเกินไป
เป็นนักกลอน
จังหวะโบบะเลย
ใช่
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติอยู่แล้ว
เอาก็รู้แล้วมันสมมติเกินไปมันหลอกแม่แม่ได้ยังไงแค่ใส่เนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
ก็เสมาน้องกูไง
อะไรเนี่ย
ใครอ่ะ
ำลามาเองพี่ค่ะ
อ๋อลามะ
อะไรเนี่ย
เสมา น้องพี่
นี่ไงมึงเล่นอย่างเงี้ยเจ้าภาพก็ถึงหนีไม่ยอมจ่ายตังค์พวกมึงไง เพราะมึงเล่นอย่างนี้ไง
วันนั้นไม่ได้เล่นเรื่องนี้เว้ย
เล่นเรื่องอะไร
ตามล่า
นำล่าง
เอาละในเมื่อมันเป็น เช่นนี้แล้ว นี่คือดาวเก้ากระหม่อมก็จะแนะนำตัวจริงๆแล้วเก้ากระหม่อมไม่ใช่ไอเติ้ล
แล้วมึงเป็นใครวะ
ข้าพเจ้าคือ องค์ราชบุตร มัสวิน สิบนิ้วน้อมนำจำ
นม
เนียน กูจำได้ก่อนพอแล้วแค่นี้พอ
ใครเนี่ย
เรามัสวินจำเราไม่ได้เหรอ
ตาไม่เหมือน
แต่เรามัสวินจำไม่ได้
จำไม่ได้
นะถ้าจะไม่เป็นไรนี่เรา
ไอ้เติ้ล ปะโถ เฮ้ยใครวะ ไอ้เติ้ล เฮ้ยใครอะ ไอ้เติ้ล
เฮ้ยใครอ่ะ โอ้ยพ่อน้องยี่หวา
เอาโลโยนทิ้งเลย
ใช่ไหม
พอน้องอยู่หา
เล่นแล้วเหรอ
ทิ้งทิ้งไปเลยไอ้ดาวเนี่ย
โอเค
ดาวนี่เอ้า เกเล่นอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะ
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติอยู่แล้ว
นี่ใคร
อันนี้ก็สุภาวดี
ไปไปปุ๊บ
ฮะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
นี่ใครเนี่ย
หวายเอ้ย
วาย
โง่เนาะ
อ้าว
เอาออกดิ
สุภาวดี
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปใส่ปึ๊บ
อ้าว
ใครเนี่ย
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
คุณพระช่วยนี่ใครเนี่ย
สรุปใคร
กูกูก็เป็นสุภาพดีนะวันนี้
อ้าว
น่ะมันจะไปปุ๊บทำปุ๊บปุ๊บ
ภาวดี
เอาฉันไปปุ๊บ
ใครอ่ะ
อ่ะถอดปุ๊บ
สุภาวดี
เออยังไม่ได้ถอด ไม่ติดเดี๋ยวก็เสื้อเลย
ลงจังหวะ
ตลกแล้ว
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติบัดนี้ข้าจำทุกคนได้แต่เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นใครพอเล่าให้ข้าฟังได้บ้าง
ก็นั่นน่ะสิตั้งแต่พระองค์ท่านกลับจากแสนปีก็จำอะไรไม่ได้เลย เด็กชายคนนี้ก็คือสายเลือดของพระองค์ท่านที่เกิดจากสุภาวดี
ลูกพ่อ ต้นเหตุทั้งหมด
นะครับ
มันต้องเป็นเพราะอิสุรเทพีและไอ้ภูสมิงแล้วบัดนี้มันอยู่ที่ไหนวะ
กูอยู่นี่
เฮ้ย
เดี๋ยว อุ้ยมึงปลอมตัวมาอีกแล้วเหรอ
กูส่ง
เนี่ย
ส่งลูกกูไปดูไบมา
เนี่ย ลิเกเนี่ยเล่นอย่างนี้กูยังจำไม่ได้ว่าใครมึงเอาดาวมาหนีเฉย ใช่ไหม
รูปร่างมึงอย่างกับหมูใส่ชุดอิสลามเวน
กูไม่กินหมู
พูดจริงเหรอ
หุบปาก หุบปาก แม่งมาเล่นแล้ว
ไอ้ผู้มี วันนี้กูจะมาลบรอยแค้นกูจะมาทวงบัลลังก์ของกูคืน
ชุดนี้คนหาเมื่อวานพี่โยไปถ่ายชุดนี้มา
พวกมึง เปรียบเสมือนคลื่นที่อยู่ใต้น้ำมาโดยตลอด คอยทิ่มแทงครอบครัวของกู วันนี้ กูจะลบรอยแค้นพวกมึงให้หมดมึงเข้ามาเลย
มึงตายนะ ช่วยพ่อด้วยลูกเอ้ย
ถอดกระโปรงวิ่งด้วย
เฮ้ย รามิน เจ้าคือลูกของพ่อ พ่อไม่อยากสู้กับเจ้า
พระบิดาไม่เคยเห็นข้าพเจ้าอยู่ในสายตา ถ้าเมื่อบัดนี้ความยิ่งใหญ่พระบิดาไม่หยิบยื่นให้ข้าจะไขว่คว้าความยิ่งใหญ่ด้วยตัวข้าเอง
แต่เลือดชั่วในตัวมึงมีมึงเข้ามาเลย
โอ้ยใจเย็นๆก่อนนะพี่ค่ะ
โอ้ยทะเลาะกันเองแล้ว นั่นน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รามิน ระวังตัวด้วยลูก รามิน ระวังนะลูก
หมดเวลาทำการแสดงค่ะ
เลิกแล้วจ้า
บรรยากาศหลังจบการแสดงครับ
ใจ เสียงเพลงบรรเลงเสียง หมดเวลา อำลาน้องพี่
เราอย่าไม่ออกไป
ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน
ขอได้รับขอบคุณนะครับจากทางเจ้าภาพผู้จัดงานในค่ำคืนนี้มีความดีมากขอยกแต่องค์ท่านว่า
หลังจบการแสดงเดี๋ยวอะไรต่อบ้านฟ้านะครับไปชมบ้านฟ้านะ
ผู้เดียวครับ